สุกแล้วจ้า แกงไตปลา แซ่บแซ่บอร่อยมากนัว ใส่ปลาทู แกงไตปลาสุดแซ่บ ดีจ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้อยากกินแกงไตปลาสิมาเฮ็ดแกงไตปลาสู่กินนะจ้า ใส่พริกแกงสำเร็จ นี่ละเครื่องก็มีนี่ละนี่ไตนี่ไตปลาปลาทูหน่อไม้ บักเขือบักถั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มาเฮามาลงมือตำ ตำเครื่องแกงก่อน จ้ะเอาพริกแกงโรยกับกะปินิดหนึ่ง แกง ปลาทูใส่น้ำให้มันนัว บ่มีสูตรเด้อค่ะเฮ็ดกินเจ้าของนี่ล่ะ ไม่มีสูตรนะจ๊ะ แล้วก็โขลก มันไม่สะเทือน โขลกให้ปลาทูเข้ากัน กับเครื่อง จะได้นัวนัว อืม อ่ะเสร็จแล้ว พักไว้ก่อนบัดนี้ ไปไปต้มน้ำไตปลากัน มาตั้งน้ำเดือดแล้วเอาไตปลาลงต้ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มแล้ว เดี๋ยวสิมากรองให้มันสุกก่อน อู้ กรองเอาตะไคร้ใบมะกรูดออก อืม เครื่องแกงลง เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วเอาหน่อไม้ลงบัดนี้ โอ้ย กระเด็นกระดอนครับ ไม้ลง แล้วก็มะเขือกับถั่ว ลงไปเลย จุกจุก แน่นแน่นเครื่อง ไม่ใส่ฟักทองเพราะว่าเราไม่ชอบ ฟักทองแกงแต่เราจะนึ่งเอาฟักทอง เราชอบกิน แกงฟักทอง ผักก็ใส่ตามเฮามักนี่แหละ เฮามักผักหยังก็ใส่ลงไป เดี๋ยวให้ผักสุกก่อนเดือดก่อน จะใส่ปลาทูให้มันเดือดอีกรอบนึง จังมาปรุง เอาปลาทูลง ปลาอะไรนะปลาซาบะไม่ใช่ปลาทู ลง ปรุงก่อน ใส่รสดีนิดนึง แป้งนัวนิดนึง น้ำตาล มันกลมกล่อม สุกแล้วจ้าแกงไตปลา แซ่บแซ่บอร่อยมากนัว เออใส่ปลาทู แกงไตปลาสุดแซ่บ